การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งทางราง ถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่มุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นระบบคมนาคมขนส่งหลักของประเทศ กระทรวงคมนาคม ภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้เร่งรัดผลักดันการพัฒนาระบบรางมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ดังนี้ ผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบ่งออกเป็น สาม ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เปิดให้บริการรถไฟฟ้า ห้า เส้นทาง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร เปิดสถานีกลางบางซื่อ ศูนย์กลางระบบรางแห่งใหม่ เปิดให้บริการรถไฟทางคู่ สอง เส้นทาง ระยะทาง สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร ผลักดันการลงนามสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูง ไทยจีน สัญญา สองจุดสาม งานระบบราง และเร่งรัดการก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ หนึ่ง สัญญา ลงนาม สิบ สัญญา และผลักดันการลงนามสัญญาร่วมลงทุนกับเอกชน ในโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน เร่งศึกษาแผนแม่บท เอ็ม อาร์ Map เพื่อวางแผนการพัฒนามอเตอร์เวย์กับรถไฟทางคู่ และรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ นำร่องหนึ่งสายทาง ช่วงชุมพร ระนอง สอง ด้านการกำกับดูแล ผลักดันกฎหมายที่ใช้กำกับดูแลการขนส่งทางรางของประเทศ ขับเคลื่อนนโยบายไทยเฟิร์ส โดยผลักดันแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบราง และอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่อง ให้เป็นหนึ่งในมาตรการ Wish List ของรัฐบาล และกำหนด Local Content ใน ที โอ อาร์ ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู สายสีเหลือง สายสีส้ม และการจัดหาโบกี้ จัดทำแผนเตรียมความพร้อม ด้านระบบขนส่งทางราง เพื่อรองรับการเปิดประเทศ และออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และประกาศคุ้มครองผู้ใช้บริการรถไฟฟ้า จัดทำระบบติดตามงานก่อสร้างรถไฟฟ้าแบบเรียลไทม์ สาม ด้านการให้บริการ ก่อสร้างจุดเชื่อมต่อและปรับปรุงสภาพกายภาพ การเข้าถึงบริเวณสถานีรถไฟและรถไฟฟ้า เปิดสถานีกลางบางซื่อและมักกะสัน ให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนให้บริการประชาชน การขับเคลื่อนงานเชิงนโยบาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มุ่งมั่นเดินหน้าสานต่อนโยบาย การพัฒนาระบบราง ดังนี้ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมขนส่งทางราง เปิดให้บริการรถไฟฟ้าโมโนเรลบางส่วน สอง โครงการ ระยะทาง หกสิบสี่จุดเก้าศูนย์ กิโลเมตร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเริ่มก่อสร้างรถไฟฟ้าเพิ่มเติม สอง โครงการ ระยะทาง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร และศึกษาการให้เอกชนร่วมลงทุน สอง โครงการ สายสีแดงและสายสีม่วง ระยะทาง เจ็ดสิบแปดจุดแปดสี่ กิโลเมตร ผลักดันการพัฒนาระบบการขนส่งทางราง ในจังหวัดภูเก็ต เชียงใหม่ และนครราชสีมา ด้วยระบบเทคโนโลยี เอ อาร์ ที ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ก่อสร้างรถไฟทางคู่แล้วเสร็จ สี่ โครงการ ระยะทาง ห้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร และเริ่มงานก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่ สอง โครงการ ระยะทาง หกร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร และขออนุมัติก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ สอง อีก เจ็ด โครงการ ระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร ขออนุมัติโครงการรถไฟความเร็วสูง ไทยจีนระยะที่ สอง ช่วงนครราชสีมา หนองคาย และเริ่มงานก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน และเร่งขับเคลื่อนแผนแม่บท การพัฒนาระบบราง ทั้งรถไฟฟ้าในเมือง เอ็ม แมป ระยะที่ สอง และแผนแม่บทพัฒนาโครงข่ายรถไฟทั่วประเทศ อาร์ แมป เพื่อบูรณาการการพัฒนาโครงข่ายระบบราง สอง การกำกับดูแล ผลักดันร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง ให้มีผลบังคับใช้ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกแบบและจัดสร้างรถไฟ อี วี ต้นแบบขบวนแรกของประเทศไทย กำหนด Local Content ในการจัดหา ผลิต และประกอบตู้รถโดยสาร และแคร่รถไฟ จัดทำระบบฐานข้อมูลติดตามงานก่อสร้างรถไฟฟ้า และรถไฟความเร็วสูงไทยจีน สาม การให้บริการ เปิดใช้บัตร อี เอ็ม วี ชำระค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดง สายสีน้ำเงิน สายสีม่วง และออกบัตรโดยสารรายเดือน เพื่อลดค่าครองชีพของประชาชน เปิดพื้นที่สถานีรถไฟ รถไฟฟ้า เพื่อจำหน่ายและกระจายสินค้า โอท็อป และนี่คือผลการดำเนินงานจากความมุ่งมั่นของรัฐบาล โดยกระทรวงคมนาคมที่พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนแผนงานโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน